สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ ยามเช้าเช้า บรรยากาศ ร้อนจ้าครับ หลังจากฝนตกรินๆไม่พอจะได้น้ำเลย ก็ต้องไปบอกเขาว่าเป็นน้ำใส่หน้าให้น้องให้อายเนี่ยเด้อ <laughs> ฝนเอ้ยเขาจะตายไปแล้ว นี่จะไปไหนครับจะไปแห่งานครับ พาป๋าไปแห่งาน
จะไปแห่งานที่ไหน
แห่ในหมู่บ้านตะกลางนี่แหละครับ <laughs> เพราะว่าหลังจากไม่ได้แห่นานครับเลยจะไปแห่ ในหมู่บ้านตะกลางบ้านช้างเราเนี่ยครับ เดินเที่ยวนะครับเดินเที่ยว พาป๋าออกกำลังกายหน่อยครับ เอา หยุดเดี๋ยวฮะ
<laughs> จะไปด้วยใช่ไหม
เอาเลยครับได้ครับเอาเลย เราสายบุญครับ อันนี้สักสองต้นก่อน เก็บ อันนี้มี ใส่ประคำด้วยครับหยกครับหยกแล้วก็ใส่กระดิ่งให้ครับ
ไม่ได้ใส่นานแล้วไม่ได้เดินสักที
ไม่ได้ใส่นานสงสัยไม่ได้ใส่ก็อยากใส่ครับเลยตกมันไม่หยุดก็เลยใส่จะพาเดินสักวันหนึ่งครับเป็นไง เก็บมา พี่ทองมา โอ้ไปทางไหนคือเฉะเถอะ มาทองมา โอ้ยหลงอยากไปด้วยครับดูหลง อยากไปด้วยมาทองมา
มามา
เอาละ
เชะเชะ
ไป โอ้ ดูครับ องครักษ์ของเราวิ่งนำหน้าเลยครับเจ้าหลงครับ ดูดีใจวิ่งเลยครับ ฮึบฮึบมี ไปตรงไหนมีลูกบุญธรรมตามติดตัวเลยครับ เอา โอ้เสียงกระดิ่งดังดีมากเลยครับดิ้งนิ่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 ง เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวในหมู่บ้านช้างเดินเล่นกันนะครับ มาโอ้ดูป่า มา ตอนนี้เราก็ พาพ่อของเราเดิน อยู่ในมุมสูงแล้วครับตอนนี้อยู่ในมุมสูงแล้วครับ ถอย โอ้ไปแรงยังเลยครับ เร็วเร็วเร็วไปเลย โอ้ เดินผ่านบ้าน น้องเลิศรักแวะไป ทักทายเล่นรักลูกชายหน่อยครับว่า ได้อยู่บ้านใหม่แล้วเป็นยังไงครับโอ้ มีของดีห้อยติดหน้าบ้านด้วยครับดู นี่เขาเรียกว่ารังนกกระจอก สมัยแต่ก่อนตามต้นไม้ต้นมะพร้าวมีเยอะครับ แถวบ้านนอก ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีแล้ว อ๋อคอย โอ้เจ้าของบ้านไปไหนหมดครับ ปล่อยแต่ช้างไว้ หาเจ้าของบ้านไม่เจอเลย เป็นยังไงครับฮะ จะอยู่บ้านหลังใหม่ บ้านหลังโตเป็นยังไงครับ ฮะ ครับตอนนี้ก็ทักทายลูกชาย ลูกเลื่อนรักนะครับ ไม่สนใจลูกครับไปหาแม่แล้วครับ สนใจสาวแล้วครับป๋าของเรา อยากมีแฟนกับเขาแล้ว โอ้ไปไหนครับเดินดิ่ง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 ไปเลย ดูโอ้สงสัยอยากมีเมียกับเขาซะแล้วป๋าของเรา ดูครับ ขนาดคุณลูกชายไม่สนใจครับถอย เดินมาหาแม่เลยครับเดินหาสาวเลยครับเอาจะไปทางไหนดี จะอยู่กับแม่หรือจะอยู่กับลูกดูครับ สงสัยป๋าของเราอยากมีเมียเป็นทางการแล้ว ทำยังไงดีครับ เฮ้ยดู เดินสำรวจก่อนครับเดินสำรวจ นี่คือ โอ้มาจีน่ากี มานี่มานี่มานี่เดินสำรวจหาของกินไม่มีของกินจะไปแล้ว <laughs> อ้าว ครับ ได้ไปคำหนึ่งครับ แน่แน่แน่ แน่ มานี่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 มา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  โอ้ ไปหาของกินจนเจอครับ สาวๆเจอหนุ่มมาหาไม่กล้า ขยับเลยครับนิ่งเลยครับตอนนี้ น้องนิโคครับน้องนิโค นิ่งครับนิ่งกลัวหนุ่มครับ ส่วนหนุ่ม ได้ทักทายบ้างแล้วก็เดินหาของกินครับตามสไตล์นะครับตามสไตล์ ลูกชายเห็นแล้วหันตูดใส่เลยครับกลัว <laughs> กลัวพ่อครับกลัวพ่อเลือดรักนะครับกลัวคุณพ่อครับ โอ้ย อ้าว กระดิ่งดังนิ่งนิ่งนิ่งเดินไปตรงไหนสนั่นตรงนั้นครับโอ้ เย้ เป็นไรครับดูครับ ทองทองมา เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับออกจากบ้านเลือดรักไปก่อนเพราะว่า นานแล้วที่ไม่ได้เดินออกกำลังกายเดินเที่ยวอย่างนี้นะครับเดี๋ยว จากสาวๆไปก่อนนะครับน้องพังนิโคไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เดินออกจากบ้านน้องเลิศลักษณ์เข้ามา ผ่านบ้านน้องแก้วตานะครับน้องแก้วตาน้องนพรัตน์ โอ้ย นี่ครับ เจ้าของบ้านทำความสะอาดอยู่ไกลๆนู่นนะครับ โอ้ ไปทางใดเสีย ไปทางใด นี่ ช้างเต็มบ้านไปหมดนะครับ เก็บ เส้นทางนี้ถ้าพูด ไปแล้วก็ นานพอสมควรครับที่เราไม่ได้เดินครับ ครึ่งปีกว่าไปแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนปีใหม่จนถึงตอนนี้นะครับเพิ่งจะได้เดินครั้งแรก โอ้ตอนนี้เดินทางมาถึงบ้านพลายแป๊ปซี่แล้วนะครับ อ้วนตุอ้วนตุยเลยแป๊ปซี่ ตกมันได้ถึงเดือนไหมครับนี่ ครับเตียไอ ดูครับแป๊ปซี่ยืนมองครับ โอ้แป๊ปซี่อ้วนมากครับ ของเราไม่อ้วนเท่าแป๊ปซี่ครับแต่ตกมัน ยืนโยกเยกโยกเยกนานแล้วครับไม่ได้เจอกันตั้งแต่ไปแห่งานด้วยกันครั้ง ก่อนที่หยุดตกมันช่วงนั้นนะครับก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยครับ ต่างคนต่างตกมัน สู้เขาเอาบืนบ่เอาปลมกระดุลมา ฮะ ดู อีบอยนอบืนดิ ไปเดี๋ยวเรา ไปดูกันใกล้ๆก่อนนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้ยืนเข้าหากันนะครับ คอย เป็นยังไงครับเอ้ย คุณแป๊ปซี่ เป็นยังไงครับคุณแป๊ปซี่ครับ เราไม่ได้เจอกันสักทีนะครับ <laughs> ไม่ได้เจอกันสักทีครับ โอ้อ้วน อ้าวโอ้แป๊ปซี่กลัวกลิ่นน้ำมันหรือเปล่าครับที่เคยตกมันมานานครับดูครับอ้าว กลัวแล้วนะครับ ก็เป็นธรรมดาโอ้อ้าว ทักทายกันครับทักทายกัน เป๊ปซี่ถึงกับตัวสั่นเลยนะครับนี่โอ้ เอา รับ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 เดี๋ยวลอง ดูครับ ก็เพราะว่าไม่ได้เจอกันสักทีเถอะ โอ้ แป๊บซี่กลัวนะครับตัวใหญ่กว่าหนากว่าครับกีน่ามาเวนมาเวนพี่ ถึงกับสั่นเลยครับแป๊ปซี่ถึงกับสั่นเลยครับ โอ้บางกว่ากันเยอะเลยครับมาเทียบกันอย่างนี้นะครับคนละไซส์ท้องเสีย อาลับบ้าแล้ว
ไม่กลัวนะมาแล้ว
เย้
ไม่กลัวนะครับไม่ต้องของเราคุมเลย
เอ๊
ทองคุมเลยนะครับ
ครั้งแรกนะครับที่ได้มาอยู่ใกล้ชิดกันขนาดนี้นะครับ โอ้ มาแป๊บซี่เห็นคราบน้ำมันเก่ายังติดอยู่กลัวนะครับมาแป๊บซี่ตกมันเมื่อกี้ได้กี่ถึงเดือนไหมครับ
แป๊บซี่ตกมันได้ อาทิตย์หนึ่งครับผม
อาทิตย์หนึ่งโอ้ ต่างกับของเรา5 เดือนกว่านะครับ เบน
คราบอย่างเดียวครับคราบน้ำมัน
ต้อง นี่เป็นคราบเก่าครับแป๊บซี่เจอคราบเก่าโอ้แป๊บซี่กำลังมาทักทายบ้างแล้วครับ ว่าพี่ทองของเรา ทักทาย นี่เหลือเกินครับ เบนมา
กำลังถ่ายมุมกว้างนะ
เอ้ย
รอ
มา หลอกจิตทายเลยมองใครบอกว่าหรอเดี๋ยวให้คุมให้ อาจก็ลอยครับอาจจะช่วยทำได้เคยปืนนะเนาะ ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับก็เลยทักทายกันเป็นเรื่องปกติ ทอง ไม่ใช่ สาวๆนะไปทักทายชอบ สายพันธุ์เดียวกันเดี๋ยวทองฮะเบนมา เบนมา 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 โอ้ เอาเลยไม่ได้มุ
ครั้งแรกครับ
มกล้องยาวเลยครับมุมนี้
มา
เบนท้องมาเบน เบนถอยชิดชิดถอย ชิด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  อ้าว
นี่ถอย อะไรตัวเราพังเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้ใกล้ชิดกันขนาดนี้นะครับ
ทางตัวทางวิ่งสู้เลย อ้าว
ถอยมาเบนมา มา แป๊ปซี่ไม่ขยับเรื่อยเลยครับ เป็น โอ้ตอนนี้ได้ของกินแล้วนะครับยืนเทียบกัน โชว์ความหล่อใส่กันครับผมโอ้แต่ว่าความหนาต่างกันเลยครับ ความหนาต่างกันมากเลยครับ พี่ทองของเราก็ห่วงแต่ของกิน เบนทองชิดชิดไป เอา สุดยอดมากครับสุดยอดครับความหล่อ ชันกันนะครับ ต่อไปเราต้องมาสร้างความคุ้นเคยใส่กันเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอยากจะมาตั้งนานแล้วมัวแต่ตกมันอยู่ครับเลยมาไม่ได้สักที <laughs> เจอกันไม่เกิน 2-3 ครั้งก็คุ้นเคยแหละครับ
ครับผมเจอกันแล้วก็คุณ
สอง
ก็เป็นครั้งที่สองเนาะ
ยังไง ครับผม ตั้งแต่เรามาอยู่โครงการร่วมกันเพิ่งเจอกันครั้งที่สองครั้งนี้ครับ โอ้แต่ว่าแป๊ปซี่หนากว่าเยอะครับเยอะ
เอา
ครับทอง
นอนดีเลยนี่เนาะ ทองเราก็ดิ้งอันนี้เนาะเราแบบนี้เนาะ
<laughs> ยังไงก็ขอบคุณพ่อแม่ FC ฝากพ่อแม่ FC ในคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับยังไงก็ ขอให้คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาคุ้มครองพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ